กุ้งมังกร 500 กูงงมากฮะเป็นร้านซีฟู้ดแถวสามพรานที่สดแบบกระแทกหน้ากูบอกเลยว่าโคตรว้าว อันนี้ชอบจริงๆ และแกงส้มแกงเหลืองนะมึงเอ้ย เครื่องเทศแน่นๆ
รีวิว
ครัวบ้านสวยริมน้ำแบบไม่อวยแถวสามพรานเลยที่ร้านบรรยากาศดีมากเหมือนอยู่ในมาลดีฟจริงๆ
อยู่ ที่
และมีดนตรีสดให้ฟังด้วย เดี๋ยวมาเข้าที่ซีฟู้ดก่อนเลย อันเนี้ยกุ้งมังกรตัวละ 500 บาท เฮ้ย กินครั้งแรกกูตาโตเลยนะ มันสดจริง มันเยิ้มมันเนื้อโคตรจะเด้งเลย อันนี้ยอมรับจุยซี่มันฉ่ำมาก เอามากินคู่กับซีฟู้ดคือเด็ดสะใจ แล้วมันกุ้งเนี่ยนะมันจะหนึบหนึบหอมมาก พูดเลยว่าเมนูกุ้งมังกรอันนี้คือโคตรสดและโคตรว้าวอร่อยมากจริงๆ คุ้มเงิน กุ้งแม่น้ำเผา 4 ตัว 250 บาท เฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องนะ อันนี้คือมันสดจากบ่อเลยนะเว้ย มันเยิ้มๆเนื้อเด้งๆ กินคู่กับซีฟู้ดเลิศจะมีความแบบกรึบๆแล้วก็หอมหวานในตัวเองอะรู้เลยว่าอันนี้คือสดจริงแบบชอบมาก แซลมอนซาซิมิ200 บาทได้เยอะมาก อันนี้ก็สดเหมือนกัน สารพัดเมนูซีฟู้ดพวกข้าวผัดปูคือบอกเลยว่าตาแตก ปูเป็นปูกุ้งเป็นกุ้ง ผัดสามเหม็นโคตรอร่อยกูบอกเลยวุ้นเส้นมันจะหนึบหนึบหอมกลิ่นชะอมแล้วก็กุ้งสดมากเค็มมันนัวครบรสถ้าไม่ชอบกินเผ็ดก็มีกุ้งแม่น้ำราดซอสมะขามนะเปรี้ยวๆหวานๆกุ้งสดดีหัวหอมจุกๆมึงแกงคั่วปูก้อนคือโคตรเลิศอร่อยมาก มันเต็มไปด้วยเครื่องเทศที่แบบเข้มข้นมากต้องสั่งโคตรเด็ดและแกงเหลืองหน่อไม้นะมึงเอ้ยกินเข้าไปคำแรกคือตาโตสูตรภาคใต้แบบของแท้แบบเข้มข้นจัดอะแล้วก็มีพวกปูปลาผงกะหรี่ด้วย อันนี้ก็ปูสดเหมือนกันแต่มันไปหน่อยฉู่ฉี่ปลาทูก็รสชาติเข้มข้นใช้ได้อร่อยเลยนะหมึกผัดน้ำดำ100 บาท มึงดู อร่อยสมราคาเค็มๆหวานๆเป็นร้านซีฟู้ดแถวสามพรานที่กูบอกเลยว่ามันคุ้มจัดๆแบบไม่อวยเลยอะของสดคุ้มค่าให้เยอะ แล้วแบบคือกินไปบรรยากาศแม่งโคตรดีเลยมึงดูดิ feel ในมัลดีฟของแท้เอาไปเต็ม10แบบไม่หักเลย ไปลองครัวบ้านสวยริมน้ำ